วันนี้ได้อุ้มหนึงแล้วเนาะ
ฮะ
วันนี้ได้อุ้มหนึงแล้ว
โอ้ยแล้วแล้ว
เออ
อืม
บ่ได้ขี่ได้จอกันนะ
ไม่มีวันไหนที่ไม่ได้ซ่อม
เอ้ยมันก็ที่เราตามที่มือแรก
สามสี่มือแรก
มันคล่อง
ร่อนคล่อง
เบาเด้แรงนี่
เกี่ยวกับพวกเปิดตู้
แรงนี่เบา
เบิดแล้ว
บ่แรงนี่เบา
อ่อนเลยนี่
ได้อยู่มั้ง
เมื่อคืนตีสี่ คืนคืนก่อนนั้นเที่ยงคืน เมื่อคืนนี้ตีสี่
ที่สี่ที่อาบน้ำแล้วที่หาวะ
เงียน
นอนบ่รับเลย
กูนอนมารับเลยเหรอ
เดี๋ยวอาบน้ำมันช่วงเนาะ
คืนนี้ก็ยาวเกี่ยว เดี๋ยวเปลี่ยนสลักโซ่ก่อนค่ะ อันสลักโซ่สิฮักค่ะนะโซ่เจ้าข้าวโพดนี่
ว่า จะตื่นแต่เช้ายังเว้นนอนเว้นกูบ่ว่าเลยเวลาขอตื่นแต่เช้าหน่อย
อืม
อย่าเวียนนั่นเวียนตื่น
ยังเว้นเปลี่ยนกันนอนเล่นเลย
ตื่นขึ้นมาเมื่อยอย่าเวียน
มึงสิมาอันหักโหมมันเหมือนมันบ่ได้ดอกตายคน
ไปซ้อมกับลุงแตนพุ่นมื้อเช้าพุ่น
กูบ่ได้ว่าสิ ให้ไปง่อยหยัง
ให้มาให้มาสองขวดหน่อยแล้วได้นี่
นี่ดิบ่ทันได้เอาออกมาอยู่นะ
แม่
มึงอย่าซื้อบื้อคืออันอันตะยั่วเด้อมึงโอ้ผมไม่มีที่แช่แล้วครับเพิ่นว่าเขาเอาเราตะยั่ว
นครตะยวนนะ โอ้ย อาจารย์โอเอ้ยอาจารย์จักเอ้ย นี่หมูขึ้นโหดนี่
บอกจักมันว่างยากูเพื่อทุกอย่าง
เรียนกินนี่นะตัว
เดี๋ยว
ปั๊มก็ว่างยากูไว้
โอ้ถอดจนว่าหลินเลย
เอา
แห้งดีบ่เปลี่ยนปั๊มเหรอ
เดี๋ยวนะ
นี่
ไม่ใช่นี่เลยหมู
ดีนะสี่คน
เอา
บักเบียเท่ากับสามดอกเว้ย
อุ้ยว่าสามเลยเว้ย
สมหวังนี่คือขึ้นไปตึง
สมหวัง ปูเอกบักเบียกับสาม
เนาะ
คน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 เขาคนหนึ่งก็เป็นซีคือกันเลยเท่ากับซี
สมหวังเขาทอ
อันนี้ไม่ได้ซ่อมแต่เรานะ เสียเบียร์ก็ซ่อมนะ ไปมาเมื่อกี้นี่
เห็นอยู่
จักสมอิหยังปงเปงปงเปงคือกันละพี่น้อง
ลูกแกสีถลอก ดันดีเลยแบบวืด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 เลยอู้แลนเลย
เออมันทังไหม
รถมันเร็วเลยเครื่องที่สามเนี่ย
เงียน
เอาเอาแล้วแล้วแล้วแม่นคือบ่ทังคือเขาสั่น
ต้อง เอาทางอยู่
ฮะ อู้ของเฮาของเฮา
ทางโจ๊กขี่รีบ
ตายกันตาย
เอ้า
มือเราก็สอบมาอีกเด้อมือ
พ่อใส่วะเนาะ
ไปสอบเบิดละ
ทำแรงตัดจึงไว้บ้าง
ฮะ
ดันไว้อย่างไรบ้าง
นี่นั่นล่ะ
เออ
ซึ่งล่ะ
แค่ยังมันลงเว้ยคือเดียว
หมูเกี่ยวข้าวโพดมื้อนี้ก็ระวุ่นคือกันวะเห็นว่า เกี่ยวขาด
เฮ้ยมากล้องอุ้มรถเที่ยวอยู่โอ้ยขี่รถ
มันว่ามันสิล่าหมื่น
อืมเจ็บตาป่ะ
เมียน
เฮ้ยมึงเปลี่ยนในพวกมือด้วยกันมึงสิเจ็บตาเลย
ที่ว่า
มึงอย่ามาเจ็บมือเดียวกันเด้อเฮ้ย
เออหรือสนอมว่ะเอาเคาะเคาะ
ว่า
พอพอพอเคาะ
ลงแม่น
พอแล้วมั้ง
เคาะ
เคาะหัวลงมึง
ก่อนทั้งคุณ
ก่อนกูจะได้ออกแบบใหม่อยู่ก่อนมึงซื้อหัวก่อน
คนน่ะรถตู้มันหืม
นั่น
ตอกออกบ่นี่
ว่ามัน
นั่น
ลงยัง
ข้างๆก็คูโบต้าเกี่ยวอยู่นะนี่
ลอง
อายเขาบ่มึง
คูโบต้าปลาเล่าเกี่ยวเขาหน้าพญายมีอยู่พุ่นทั้งโคกพุ่น
เอาที่มึงจะส่งมึงบ่ฟังแต่มึงว่ามึงเห็นต้องส่งมา
มันยัง
ฮะ
แม่มันไงแห้ง
ไปมันยัง
เอา
มันเกี่ยงมันแหลมมันคือ
ข้างไหนวะข้างไหนเนาะ
ได้ก็ได้ก็ได้เมื่อไหร่มันรวมเมื่อไหร่ตัวนี้
เดี๋ยว
เหมือนแต่มันออกอ่ะ
ใส่ใส่แล้วเอากลับบ้านน้ำเด้อมื้อแลงเอาไปให้ลุงเหลาชาร์จไว้คืน
มันก็ได้ทีนี้เขาสลักตามเลย
เหลือมันได้ครึ่งหนึ่ง
เออ
ยืม
กูเชื่อตามสลัก
หินเจียของปลาเรามาแน่
เกียร์มันแหลมเลยใส่ล่ะ
ยี่ว่าได้ถืออยู่ไหม
ก็เขาจะได้เอาไปชาร์จไว้ใส่มือนี่
รุ่นล่ะ
เดี๋ยวบอกไหมท่านบอกเลย
เอา
บันไดมันพับได้บ่
มันเด้งว่าหมู มันติดเพิ่งหมดวะ
ตก
หึ
อันนี้เอาอะไรมาส่ง
ไม่ต้องส่งออกบ้าง
ให้ให้พี่เบิ้งน้องอยู่บ้าน
ทางเออตัวทาง
น้องนอนแล้ว
เอาลองมั้ย
ให้ให้พี่เขาดู เอาของมาส่งแป๊บหนึ่ง
อืม
เอา
เดี๋ยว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 กูไปทำ
ไม่ ไม่คิดเลย
ได้ปะนี่เอาเอา
ออกแล้วตัวนั้น
เอา
อืมขาดพอดี
ออกแล้ว
นี่ท่อนหนึ่งนี่
มันขาดแล้วนี่
มันขาดแล้ว
โอ้
นี่ยัง
มันขาด
ไอ้ตัวเนี้ย
บักแม่นถ้าไปเกี่ยวจะอุ่มก่อนบ่คนวะ
ก็ เกี่ยวอีกอุ่มหนึ่งก็อย่าได้ขาดกลางหน้าอยู่นี่
เอาเอามันต่อทางนี้ครับ
ตอกผมเลยมันจะเอาแต่ครับ
มันสิบ่บ้านติ
ดูมันสิบ่ออกงานมันงัดเอาให้มันออกก่อน
ให้เสียบหูก่อน
คือบ่ได้ตัวนี้มันงัดเลย
แมน มันต้องต่อทางนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ
เออแม่น
ขาดขาดแล้วขาดไปอีกอุ่มหนึ่งยันเล่นเกียร์ขี้ตมอยู่เด้อครับ โตโตนี่เกี่ยวแล้วบ่นี่
ฟังคุณปะ
เออ
โตหลอกนี่
มันต้องตีทางนี้
เรือให้เดียวนี่ตัวคุณเลี้ยวเหรอ
นี่ไง
มันเขียวบ่
แม่ง
เขียวอีหยังมันควงมาเท่พอเดี๋ยวมันต้องย่างขึ้นมาทางเขียว
อ๋อ
บวกคือแถวนี้มุมนี้ว่า
ลมบ่ให้นั่น
เอา
มันขุดแข็งสถานรถตตตตต
มัน มันขุดเอาดินดานออกมาเสียถม
มุมใดหมูมึงจำไว้แน่
อยู่กับลืมเรื่องนี้
มันสิมาวางยากแต่ของ
หึยัง อย่าอย่าให้มันหลุดเล่งเป็นสีใส่บ่นี่คือได้อยู่บ่ได้อยู่ก็จระบีมันบ่
อืมพอมาอยู่น้ำน้ำน้ำนี่ไหม
บอกนะ
บ่เออน้ำกระบอกไหม
เป็นจะเป็นบุยเสียอะไร
ก็ลืมแต่เมแรงไงเลยยังว่าจระบีมาเอาอย่างกูไง
เฮ้ยไป เดี๋ยวตัวนี้ก็เป็นยังอยู่บอก
เออคือบอก
นี่เลย
ฮะ
เปิดต่วยเอาไปเฮ้ย
สวยมันเบา
เออเปื่อยลง
ล่มหลายวะ
นี่ว่าดีเตรียมหนาเลย
บ่ดีแล้วแต่ล่มมันหลาย
มันยังไม่เข้าร่องเข้ารอย รถมัน รถมันซ้ำมาจากเกี่ยวข้าวโพดแล้วพี่น้อง
โอ้
โซ่นี่เขาได้จักไรแล้ววะ
มันอยู่บ่ออกว่ะ
ฮะ
นี่นะมันเป็นอย่างนี้บ่
ล่มหลายบ่อัดบ่นี่
โยกได้อยู่แต่ว่าบ่ออก
อืม
โซโซนี่เขาได้เกี่ยวจักไรแล้วนี่
โอ้บ่แม่นหมื่นไหลพอแล้วหลายแล้ว
เช็ดหัวนี่ป่ะ
พอแล้วทำมันก็บ่แห้งเลย
ที่แรกว่าจะเปลี่ยนก่อนมาเกี่ยวข้าว เปลี่ยนบ่ทันแล้วอีพองานมันโจะ
บ่แม่นดอกมีเงินเปลี่ยน
ก็บอกเอาหน้าเจ้าของนี่ไม่จริงน้อยอย่าบอกความจริงแม่ก็รับบ่ได้
อะตัวอะ
คือดันดอกว่ะ
อะตัวหน่อยเลยพี่ดม
อะไร
มันมีอีกตัวหนึ่งพอมาสองอัน
เอียง
สลักนะ
รักไหม
ไปไปแล้ว
เฮ้ยระวังเด้อกล้อง
อืม
เฮ้ย
บักเล่งอะคิดเสียเลย
คือไม่แห้งใช่ปะ
ประสบการณ์เยอะ
เห็นโอ้ผมบอกแล้วผมเห็นอยู่ยังไง
เสร็จแล้ว
อันนี้เขามึงคือเด่งออกนี่ดิมึงเอามาเอา
มันจะ
สอนรู้ตัวเพี้ย
เอาถุงเอาหาถุงหาถุง
ดึงไงอู้อะลวงเอ้ย
หาถุง
สั่งไว้มันเบิดกระบอกก่อนเนาะ
ลิ้นขาดเลย
เอามาแล้วว่าพุ่งออกปึ๊บหลุดเลย
หาถุงโอ้
ดึงอ่ะ
ขะเขาขายในโลจักบาทสิบเอ็ดบาทเท่าไหร่
ย่อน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 กันบ้างหมู
ลง เขาลงยี่สิบตังค์
สิบเอ็ดบาทสิบตังค์
มึงไม่ได้บอกว่าว่าของเฮา
บอกเพื่อแดงเขามาลงอยู่
กล้องกล้องเอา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 มาเหี่ยมเด้อ
โอ้ของประจันมันมึงบ่ได้เลยเขานะ
ลิงฟังนี่ขาดวะ
เอาของเพิ่นของอัน
หึ
ตัวลิงขาด
ขาดเลยบ่
อืมทำไม
อยู่บ่
พรุ่งนี้เรากี่เจ้า ไม่รู้
บ่ฮู้คือพ่อของไผไปทานเที่ยวคนนั้นบ่มีการ.